สองตัวนี้คือจะติดพายครับ
ค่ะ
พ่อแม่เขาจะเป็นพายครับ
อ๋อ
ราคาก็จะอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับเซนิกันนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เขาจะวิเศษหน่อยก็คือเล็บขาวนะครับ
ค่ะ
แล้วข้างหลังเขาก็จะติดพายเหลืองครับถ้าเป็นสีเหลืองจะอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ค่ะ
ครับผมน้องก็พูดได้
ค่ะ
พูดเก่งครับเป็นสายพูดอยู่แล้วเป็นนกที่พูดเก่งที่สุดในโลกเลยนะครับในบรรดานกแก้วนะครับสอนพูดได้ดี
ค่ะ ค่ะ
บินอิสระ
ฉลาดไหมคะ
ฉลาดนี่เหมือนเท่าเด็ก ห้าขวบอะครับ
เขาฝึกบินได้ใช่ไหมคะเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
ความจำนี่
ค่ะ
แม่นเป๊ะเป๊ะแน่นอนครับส่วนใหญ่นิยมก็เอาบินอิสระนะครับตามที่เราเห็นตามกลุ่มต่างๆที่ไปบินผมมีรับบริการส่งทั่วประเทศไทยเลยครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อ่ะ อ๋อ ส่ง ส่งได้ทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ส่งทั่วประเทศ ทั่วประเทศไทยเลยครับเป็นนกติดคนขี้อ้อน
ค่ะ ค่ะ
อ่าบินอิสระดีติดคนนะครับผมให้ร้อยเลยนะพี่เชื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับลูกไฮบริดทุกตัวนะครับ
อ๋อ ค่ะ
พูดเก่งพูดได้
ค่ะ
บินอิสระดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสองนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้าน Queen Bird by นกแก้วขั้นเทพนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
เป็นลิงเน็ตครับผม
ค่ะ เป็นสีเหลืองเหรอคะ กับสีขาวใช่ไหมคะเนี่ย
เป็นสีเหลืองกับเป็นสีขาวครับผม
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าอายุสี่สิบกว่าวันครับผม
สี่สิบกว่าวันนี่เขาเริ่มแทะไหมคะ
ก็เริ่มแทะทานแล้วครับเราก็
เริ่มแทะแล้วใช่ไหมคะ
ก็เหมือนให้อาหารเขาแทะทานไปด้วยครับ
ยังป้อนไหมคะ
ต้องป้อนครับยังต้องป้อนครับวันหนึ่งก็ต่ำๆต้องมีสามมื้อครับ
กี่มื้อ ยัง อ๋อ สามมื้อ แล้วก็เริ่มให้หัดแทะใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ราคาของแต่ละสีเป็นไงคะ
ถ้าเป็นสีขาวจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสีเหลืองจะอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ค่ะ
ครับผมน้องก็พูดได้
ค่ะ
พูดเก่งครับเป็นสายพูดอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนเรื่องบินอิสระบินดีไหมก็บินได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เอาไปบินกันได้อยู่นะครับ
ค่ะ ถ้าจะเริ่มฝึกพูดนี่ อายุประมาณนี้เริ่มฝึกได้ไหมคะ หรือว่า
ประมาณสัก สามเดือนครับกำลังดีครับกำลังเป็นความจำที่ดีมากเลยนะครับ
สามเดือน
อันนี้เช็คเพศแล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อ เช็คเพศแล้วเหรอคะ
อันนี้เป็นเพศเมียหมดเลย
อ๋อ ราคานี้รวมเช็คเพศแล้ว
สี่ตัว รวม รวมเช็คเพศเลยครับ
อ๋อ เป็นเพศเมียหมดเลยเหรอคะนี้
ครับเป็นเพศเมียหมดเลย
ค่ะ ถัดมาอันนี้ก็เป็นลิงเน็ตนะคะ สีเขียว อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยเนี่ย
อายุก็เท่ากับสีขาวกับสีเหลืองเมื่อกี้เลยนะครับตัวละ
ค่ะ
ตัวละ พันแปดร้อย นะครับอายุประมาณ
ค่ะถ้า
สามสิบกว่าวันถึงสี่สิบวันครับ
อ๋อ ค่ะ ถ้าเป็นสีเขียวก็คือพันแปด
พันแปดร้อย ครับผม
อันนี้เช็คเพศหรือยังคะ
อันนี้ยังไม่ทราบเพศครับ
ยังไม่ทราบเพศ เอ่อ ที่ร้านถ้าเช็คเพศคิดค่าเช็คเท่าไหร่คะ
สามร้อยบาทครับ
สามร้อยนะคะ
ต่อตัว
หรือจริงๆ ถ้าเราต่อ อ่า รอให้เขาโตใช่ไหมคะ เราก็จะดูเพศได้ใช่ไหมคะ
อ่า ต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งปีถึงสองปี
สองปีใช่ไหมคะวงแหวนจะขึ้นนะคะ
วงแหวนจะขึ้น ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้ามีวงแหวนจะเป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
อ่าถ้าเป็นวงแหวนจะเป็นตัวผู้ครับลูกป้อนซันคอนัวครับผม
ลูกป้อนซันคอนัวนะคะ
ครับผม
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ก็มีหลายอายุมากเลยก็เช่นขนคุมก็อยู่ประมาณสี่สิบกว่าวัน
ค่ะ ค่ะ
ขนใกล้ใบพายก็ประมาณสามสิบกว่าวันสี่สิบวันครับอยู่ราวๆนี้เลย
อ่านี่ค่ะ ค่ะ เขาเริ่มแทะบ้างไหมคะ หัดแทะหรือยังอันนี้
ถ้าเป็นขนคุมครับจะเริ่มหัดแทะแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนสามตัวนี้ก็ยังป้อน
เราต้องป้อนอยู่ครับผม
ป้อนสามมื้อนะคะนี้
สามต้องสี่มือครับต้องสี่มือต้องมีสี่มือครับ
สี่มื้อแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลยครับ
ราคา ใช่ค่ะ ราคาเป็นไงคะนี้
ราคาถ้าเป็นขนคุมนะครับ สองพันสองร้อย
<laughs>
นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นขนพายแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
สองพัน ครับผม
ค่ะ ค่ะ
บินอิสระดีนะครับอันนี้
ค่ะ ฝึกบินได้นะคะ
ส่วนใหญ่ ฝึกบินได้ส่วนใหญ่เขาจะปล่อยบินก็กันเป็นสิบยี่สิบตัวเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะเขาจะเริ่มสอนได้อายุเท่าไหร่อะคะนี้
ต่อ ถ้าสอนพูดเนี่ยครับก็ถามว่าพูดได้ไหมพูดได้นะครับแต่เราจะต้องมีความพยายามนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องเหมือนใส่ใจฝึกเขาบ่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สอง ใช่ใช่ครับผมแต่ถ้าเรื่องบินอิสระนี่เขาเหมือนเขามีอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แค่ว่าเรามีเวลาให้เขาวันละ
สอนฝึกเขาใช่ไหมคะ
ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็จะติดเรามากน่ารักครับ
ค่ะ ขนาดนี้ก็กำลังเชื่องใช่ไหมคะถ้าเลี้ยงตั้งแต่รุ่นนี้นะคะ
เชื่องครับ ขนคุมกำลังดีครับมันไม่เหนื่อยการป้อนด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะป้อนไม่ยากแล้วนะคะ ถ้าไซส์ขนาดนี้
ไม่ยอดครับ สบายสบายครับ
ค่ะ
sun conure คือตัวนี้สองตัวนี้คือจะติด pied ครับ
ค่ะ
พ่อแม่เขาจะเป็น pied ครับ
อ๋อ
ราคาก็จะอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ
ค่ะ
ครับผมยิ่งเหลืองเยอะก็จะยิ่งแพงขึ้น
ค่ะ
ไปตามระดับของความเหลือง
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เริ่มแทะไหมคะ
เริ่มแทะแล้วครับ
ค่ะ
เริ่มแทะทานได้เองแล้วแต่ก็
ทานได้เอง
ป้อนวันหนึ่งก็สามมื้อถึงสี่มื้ออยู่ที่
อ๋อ ยังให้สามถึงสี่มื้อ
อยู่ที่คนเลี้ยงครับบางคนก็ให้สี่บางคนก็ให้สามได้
ค่ะ
ครับผม
น้องหลับจ้ะ <laughs> ค่ะ
สวยนะครับติดพายก็สวยนะครับยิ่งเหลืองยิ่งสวยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นลูกป้อน African Grey นะครับ
ค่ะ
อายุก็อยู่ประมาณสี่สิบวันถึงสามสิบกว่าวันครับ
ค่ะ
เป็นนกที่พูดเก่งที่สุดในโลกเลยนะครับในบรรดานกแก้วนะครับสอนพูดได้ดีบินอิสระ
ค่ะ ค่ะ ฉลาดไหมคะ
ฉลาดนี่เหมือนเท่าเด็กห้าขวบอะครับ
ค่ะ
สมองเขานะครับ
ค่ะ
อ่าบินอิสระดี
ค่ะ
มากความจำนี้ก็แม่นนะครับเต็มร้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทจะไม่ทราบเพศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะตรวจเพศเราก็เจาะอีกสามร้อยบาท
ป้อนกี่มื้อคะเนี่ย
สี่มื้อครับ
สี่มื้อ
เป็นอย่างต่ำ
เขาจะเริ่มหัดแทะได้อายุเท่าไหร่คะ African Grey
ขนคุมก็ประมาณสักหกสิบวันถึงเจ็ดสิบวันครับ
เขาก็จะเริ่มแทะได้แล้วใช่ไหมคะ
แทะทานได้แล้วผลไม้
ค่ะ
อาหารชูพีมเป็นต้นเลยครับจะดีครับสอนนกได้กินได้ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับผม เป็นบูโกมาคอครับพี่
ค่ะ
เป็นสายพันธุ์ที่คนนิยมกัน
ค่ะ
ในตลาดนกนะครับ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับ
อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
อย่างนี้ก็ สี่สิบห้า วัน
ค่ะ
แบบนี้ก็ประมาณ สี่สิบ วัน
ค่ะ
สี่สิบ วัน
ค่ะ
ก็ประมาณ สี่สิบ วันครับสี่ตัวครับ
อ๋อค่ะ
อย่างนี้ประมาณ สี่สิบห้า วันถึง ห้าสิบ วันนะครับ ถ้าเป็นขนพายนะครับ
ค่ะ ราคาเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ราคาก็เป็นราคาเดียวกันหมดเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ยังไม่ได้เช็คเพศ
อ๋อ เป็นสี่ตัวเนี่ยครับ ยังไม่ได้เช็คเพศ
อ่าค่ะ
แต่ส่วนเนี้ยเป็นเพศผู้ครับ
อ๋อนี่เช็คแล้วเป็นเพศผู้นะคะ
เพศแล้วครับผม เป็นเพศผู้ครับผม
ค่ะ
ต่างกันไหมครับเพศผู้เพศเมียราคา
เมียจะแพงกว่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
อ๋อ
อยู่ที่ขนาดแล้วก็ไซส์ด้วยครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ยังป้อนกี่มื้อคะ
วันหนึ่งนะครับ ก็ต้องมีอยู่แล้วครับ สามมื้อถึงสี่มื้อแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับผม
เขาฝึกบินได้ใช่ไหมคะเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
ความจำนี่แม่นเป๊ะเป๊ะแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่นิยมก็เอาบินอิสระนะครับ
<chuckles>
ตามที่เราเห็นตามกลุ่มต่างๆที่ไปบินได้เลย
ค่ะ อ่าฝึกบินนะคะ
ครับผม
ค่ะ
พูดได้นะครับ
ค่ะ
ถ้ามีเวลาให้น้องคือพูดได้แน่นอนครับ
ค่ะ ต้องต้องใช้เวลาฝึกพูดคุยกับเขาบ่อยๆใช่ไหมคะนี่
ครับ ใช่ครับ ใช่ต้องใช้เวลาฝึกพูดคุยบ่อยๆครับผม
ค่ะ ไซส์นี้ก็ถือว่าถ้าไปฝึกก็เชื่องเลยใช่ไหมคะเนี่ยเพราะมาลูกป้อน
ก็ เริ่มป้อนแล้วก็เริ่มจำเราแล้วครับ ไซส์นี้ก็เริ่มจำแล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อ
สอนยังไงทุกเย็นทุกเช้าอะครับ
ค่ะ
เขาก็จะรู้เวลาของเขาเลย
ค่ะ
เวลาเรามาป้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าค่ะ
เขาก็จะจำเสียงเราได้
ค่ะ
มือหรือว่า เป็นกลิ่นเนี่ยเขาก็จำได้นะครับ
<chuckles>
อันนี้ก็มีส่วนนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับผม เป็นกระตั้วไททันนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เช็คเพศแล้วครับผม
ค่ะ
อ่า ราคานะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถึง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผม
อืม ค่ะ ตัวผู้หรือตัวเมียนะคะเช็คแล้วอ๋อ
อยู่ ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
อันนี้คือไซส์เขาขนคุมแล้ว
ค่ะ
ราคาก็จะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ครับผม
อันนี้มีเจ้าของแล้วเหรอคะ
มีเจ้าของครับ กำลังจะส่งไปครับ
<laughs> อันนี้คือยังไงคะ ไปส่งให้
อ่า เขาให้เราเรียกแก๊ปไปส่ง
อ๋อ ในกรุงเทพใช่ไหมคะนี่ค่ะ
ใช่ครับอ่า ปทุมครับผม
อ๋อปทุม แล้วทางร้านมีส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดไหมคะ
ผมมีรับบริการส่งทั่วประเทศไทยเลยครับ
อ๋อ ส่งส่งได้ทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ส่งทั่วประเทศ ทั่วประเทศไทยเลยครับ
อ๋อค่ะ
เหนือใต้กลางอีสานทุกจังหวัดผมไปได้หมดครับ
ค่ะ อ๋อ ส่งได้นะคะเดี๋ยวเราจะเบอร์ติดต่อร้านนะคะ
ได้ครับผม
ถ้าเกิดอ่าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวให้ติดต่อสอบถามเรื่องราคาเรื่องค่าขนส่งกับทางร้านนะคะ
ครับผม
ได้ที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดสาม ครับ เจ็ดเจ็ดสาม ห้าแปดหนึ่งศูนย์ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วทางร้านมีเพจหรือว่าอะไรให้ลูกค้าติดตามไหมคะ
จะมีอยู่สองช่องทาง
ค่ะ
ช่องทางหนึ่งก็เป็น Facebook
ค่ะ
ชื่อนกแก้วขั้นเทพนะครับ
นกแก้วขั้นเทพ
นกแก้วเว้นวรรคขั้นเทพ
ค่ะ
อ่า ช่องที่สองก็เป็น Queen Bird Shop
ค่ะ
by นกแก้วขั้นเทพครับผม
ค่ะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางร้านนะคะ
นกเล็กนกใหญ่นกกลางทุกชนิด
ค่ะ ค่ะ
มีหมดครับ
ส่งได้หมด
ส่งได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็น African Grey นะครับเป็นเพศผู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อายุเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ปีหกเดือนนะครับ
ค่ะ อันนี้โตมาจากลูกป้อนไหมอ่ะ
ลูกป้อนครับอันนี้เมื่อก่อนนู้นตอนปีแรกๆผมบินอิสระอยู่ครับ
อ๋อ
พอหลังๆเราก็ไม่ค่อยได้บินแล้วก็ให้น้องอยู่ในกรงพูดอย่างเดียวแล้ว
ค่ะ สอนพูดแล้ว
พูดเป็นน้ำเลยครับ
แล้วก็เคยฝึกบินแล้ว
บินแล้วครับผม
ค่ะ โอ้นี่คนรับต่อไปก็ใช้เวลานิดนึงก็น่าจะคุ้นเคยกับเขาได้ไหมคะ
สักสองอาทิตย์ครับ
อ๋อค่ะ
เขาก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วครับ
เริ่มพูดอะไรได้บ้างคะเนี่ย
พูดทุกอย่างครับ
อ้าวเหรอคะ
ที่เราเคยพูดแล้วก็จะจำ
อ๋อ จะได้ยินเสียงไหมเนี่ย
เขาชื่อทาโร่ครับ
<laughs> ชื่อทาโร่ อ๋อ ทาโร่จะพูดไหม
<laughs> นะ
ฝึกอะไรเขาได้บ้างไหมคะ พูดว่า
เขาฝึกพ่อครับแม่ครับโทรศัพท์มาเสียงโทรศัพท์เข้าร้องเพลงเต้นทุกอย่างคือเขาได้หมดเลยครับ
อ่า ค่ะ แต่เราก็น่าจะไม่ได้ยินอ่ะ อารมณ์เขาไม่
อารมณ์ของเขาคือถ้าเราจะได้ยินต่อในเมื่อที่เขามีอารมณ์อยากจะพูดเขาจะพูดออกมาหมดเลยที่ความจำที่เขาจำอะไรได้เขาจะใส่หมดเลย
<laughs> ค่ะ อ๋อ อันนี้เขายังงงเราอยู่นะคะเนี่ย <laughs> เรามายืนมองเขา เขาก็งง <laughs> ราคาล่ะคะ
ราคาถ้าเป็นนกปีครับมันต้องอยู่ที่สองหมื่นห้าพันครับผม
ค่ะ สองหมื่นห้าพันนะคะ ราคายังสามารถต่อรองกันได้ไหมคะ
ได้นิดหน่อยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกเซนิกันนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เขาจะวิเศษหน่อยก็คือเล็บขาวนะครับ
ค่ะ
แล้วข้างหลังเขาก็จะติดพายเหลืองครับ
อ๋อ อายุแล้วคะ
อายุตอนนี้เขาก็อยู่ที่สี่สิบวันสี่สิบห้าวันครับประมาณนี้เลย
ค่ะ เขาฝึกบินได้นะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับฝึกบินได้แน่นอนครับความจำดีเหมือนกันครับอันนี้
ค่ะ แล้ว เรื่องพูดเหรอคะ
พูดได้เป็นภาษาของเขานะครับ
ค่ะ
จิบจิบนี่คือเอื้อนเอื้อนนี่คือเป็นภาษาของเขาได้เลย
อ๋อค่ะ
ครับผม
ราคาเป็นไงคะตอนนี้
ถ้าตัวธรรมดานะครับจะอยู่ราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าตัวที่ติดพายอยู่ที่ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
อ๋อ ตัวนี้ก็ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเล็บขาวแล้วติดพายที่หลังครับ
ค่ะ ค่ะ นิสัยเขาเป็นยังไงคะนกประเภทนี้
สอนง่าย
ค่ะ
ขี้อ้อนความจำดีครับ
ค่ะ ค่ะ
บินอิสระก็โอเคนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เขาจะมีช่วงไหนคะ
เขาก็จะมีในช่วงต้นปีครับ
ต้นป
คีรับ
ค่ะ
ต้นปีครับ
ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นลูกป้อนหรือว่าอะไรเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับช่วงนี้มันจะไม่เห็นเพราะว่าเริ่มหมดหน้าเขาเลย
เริ่มหมดแล้วใช่ไหมคะ
อ่านี่ก็จะเป็นนกแก้วที่อิเล็กตัสนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเพศผู้และเพศเมียนะครับ
อ๋อ นี่ค่ะ สีเขียว
ครับใช่ใช่ครับผม
อันนี้สีแดงเริ่มเริ่มออกแล้วค่ะ แต่ไม่ค่อยเห็นชัดนะคะ
ครับ ครับขนพายเริ่มโผล่แล้วครับเริ่มขึ้นแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อายุสักเท่าไหร่คะเนี่ย
ตอนนี้อายุประมาณสักสามสิบวันครับยี่สิบกว่าวันสามสิบวันได้ครับ
สามสิบวัน เขาคอกเดียวกันเหรอคะ
อ่าคนละคอกครับ
อ๋อ
แยกคอกออกมาครับให้ลูกค้าได้
ค่ะ
เอาเป็นคู่หรือเอาเป็นเดี่ยวก็ได้
อ๋อ ค่ะ ยังป้อนกี่มื้อคะเนี่ย
วันหนึ่งต้องมี สี่ถึงห้า มื้อเลยครับ
อ๋อ ต้องป้อนสี่ถึงห้ามื้อนะคะ
ไซส์นี้ครับ
ราคาแต่ละตัว
ถ้าเป็นเพศเมียก็จะ
อ่า
หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
ถ้าเป็นเพศผู้ก็เป็น เก้าพันห้าร้อย บาทครับ
ค่ะ เพศเมียจะราคาแพงกว่า
แพงกว่าใช่ครับผม
ค่ะ มองใหญ่เลยค่ะ <laughs> ค่ะ
บินอิสระได้นะครับ
ค่ะ ฝึกบิน
พูดแกเก่งพูดได้ครับอันนี้พูดได้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ ค่ะ
อิเล็กตัสพูดได้ครับแล้วก็บินอิสระก็ดีครับส่วนใหญ่นิยมก็
ค่ะ
คนพอซื้อได้ก็เอาไปบินกันเยอะมากเลยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ฝึกบินได้
ฝึกบินได้ครับ
สอนพูดได้
อันนี้ก็เป็นนกแก้วฟอร์พัสนะครับมีทั้งเพศผู้และเพศเมียนะครับแต่เป็นพ่อแม่มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีทั้งหมดสิบเจ็ดตัวตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เคยให้ลูกแล้วนะคะค่ะ
ใช่ครับผม
นิสัยของฟอร์พัดเขาเป็นยังไงคะเนี้ย
น่ารักครับ
ค่ะ
จิ้มลิ้มนะครับ
อ่า
มันเป็นนกที่อ่ามินิ
ค่ะ
เล็กๆเลี้ยงง่ายพกพาไปไหนก็สะดวก
เขาดุนิดๆไหมคะ มีแงบแงบ
ถ้าเริ่มเริ่มมีอายุแล้วก็จะมีนิดๆครับนิดหน่อยของนกแก้วทั่วไปมันก็จะต้องมีนิดหน่อยครับ
ค่ะ อ๋อ
เวลาเขากัดก็อย่าไปตีเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ ยังเชื่องไหมคะขนาดนี้ หรือว่าไม่เชื่องแล้วเนาะเพราะว่าเป็น่พ่อแม่แล้ว
ไม่เชื่องแล้วครับมันเป็นอา พ่อแม่แล้วเขาก็จะหวงคู่กันหวงตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เทศนะครับสามารถดูได้ที่ปีกเลยครับ
อ๋อ ดูได้ที่ปีกได้เลยใช่ไหมคะ
เรากางปีกได้เลยครับเรากางปีกดูแบบไหนตัวผู้แบบไหนตัวเมียครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วเรทราคาล่ะคะ ช่วงนี้เป็นไงคะ
ถ้าเป็นคู่พ่อแม่นะครับก็
ค่ะ
ราคาอยู่ที่คู่ละพันห้านะครับ ถ้าปล่อยเป็นตัวก็ตัวละพันครับผมถ้าเป็นพ่อแม่นะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนของลูกป้อนก็อยู่ที่ตัวละห้าร้อยบาท
ค่ะ
นะครับแล้วแต่สี
ค่ะ
ด้วยครับผม
ค่ะ แล้วแต่สีแล้วแต่ขนาดนะคะ แล้วแต่ไซส์อายุนะคะ
ใช่ครับผม อ่าอันนี้เป็นนกเชฟนัทมาคอนะครับเป็นนกขนาดกลางที่
ค่ะ
ถ้าเป็นขนาดกลางนี้ก็คือใหญ่ที่สุดในในขนาดกลางแล้ว
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะขนาดเนี้ย
ตอนนี้อายุหนึ่งปีครับ
หนึ่งปีนะคะ
เขาเป็นเพศผู้และเพศเมียครับ
อันนี้ขายไหมครับ
อ๋อ
อันนี้ผมไม่ขายครับเอาไว้บินอิสระ
<laughs>
แต่ถ้า
อ๋อ ฝึกแล้วใช่ไหม
ถ้าคนอยากได้ลูกป้อนเชฟนัทนะครับติดต่อผมได้ครับ
ค่ะ อ๋อ
ลูกป้อนนะครับไซส์สี่สิบห้าวันห้าสิบวันหกสิบวันราคาจะอยู่ที่ สามหมื่น บาทครับผม
ค่ะ อันนี้เราดูได้ไหมคะ ตัวผู้ตัวเมียด้วยตาเปล่า
ไม่ได้ครับต้องเจาะเลือดอย่างเดียวครับ
ต้องเช็คเพศ อ๋อต้องเจาะเลือดนะคะ
ชัวร์ที่สุดแล้วครับ
อันนี้ฝึกบินแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับฝึกแล้วครับผม
ค่ะ พูดไหมคะ
อ่าพูดครับ
ค่ะ
พูดในเวลาที่เขาหิว
อ่า
พ่อครับแม่ครับ
ค่ะ
หิวแล้วอย่างเงี้ยได้ครับ
ค่ะ นิสัยเขาเป็นยังไงคะ
เป็นนกติดคนขี้อ้อน
ค่ะ ค่ะ
อ่าบินอิสระดีติดคนนะครับผมให้ร้อยเลยนะพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขนาดกลางนี่ผมให้ร้อยเลยครับ
ค่ะ อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ
อันนี้ไม่ได้ขายครับอันนี้ก็เป็น ฮาลาควีนมาคอนะครับ
<laughs> ค่ะ
เป็นลูกผสมของบูโกกับอ่าคีนวิงครับ
อ๋อ เป็นลูกผสม
เป็นไฮบริดครับไฮบริดไฮบริดครับ
ไฮบริดค่ะ
ว่าแล้วสีถึงสวยมากเลยครับ
ค่ะ
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ตัวใหญ่ครับ
ค่ะ
นิสัยนิสัยโอเคนะครับ
ค่ะ
เชื่อง
ค่ะ
ผมให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับลูกไฮบริดทุกตัวนะครับ
อ๋อ ค่ะ
พูดเก่งพูดได้
ค่ะ
บินอิสระดี
ค่ะ
เต็มร้อยครับผมให้ถ้าให้ร้อยผมให้สองร้อยเลยครับ
<laughs> อันนี้อายุเท่าไหร่อะคะ
อันนี้อายุหกเดือนครับ
ค่ะ
เป็นเพศผู้
เลี้ยงเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กใช่ไหมคะ หรือว่า
ตั้งแต่อ่าไซส์ประมาณสักสี่สิบวันครับ
อ๋อเป็นเพศผู้
ครับผม
อันนี้ก็เชื่องเลยใช่ไหมคะ พอเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแล้ว
ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเชื่องครับ
ฝึกบินแล้ว
ฝึกบินแล้วครับ
ค่ะ ฝึกบินนี่คือยังไงคะ ไปได้ไกลขนาดไหน หรือว่า
ไปได้ไกลขนาดไหนมันต้องอยู่ที่ว่านกเวลาเราปล่อยบินอิสระเนี่ยกลุ่มใหญ่ขนาดไหน
ค่ะ อ่า
ถ้าเราปล่อยกลุ่มใหญ่นกก็จะบินอย่างต่ำต้องมีสิบถึงสิบห้านาที
ค่ะ
แต่ถ้าเราปล่อย
<laughs>
สามสี่ ตัว
ค่ะ
ต้องมีประมาณสามนาทีถึงสี่นาที
อ่า
ที่เขาบินต่อรอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ พูดอะไรได้บ้างคะที่สอนที่เขาเคยพูด
หิวข้าวแล้วพ่อครับแม่ครับ
<laughs> โอ้ยหิวข้าวแล้ว
มามาไวๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะได้เป็นคำๆไปครับ
อ๋อ ค่ะ เขาก็น่ารักไปนะคะเนี่ย
น่ารักครับขี้อ้อนนะครับเป็นเป็นนกขี้อ้อนนะครับถ้าคนเคยเลี้ยงเขาจะรู้นิสัยของฮาลาควีเลยมันเป็นนกขี้อ้อนมาก
ค่ะขี้อ้อน เขากินอะไรคะนี่
อันนี้เขาก็กินถั่วเมล็ดทานตะวันนะครับแล้วก็เป็นผลไม้ทั่วไปอย่างที่เราก็ให้เลี้ยงนกตามปกติเลยครับผม
ค่ะ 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 ถ้าลูกป้อนนี่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าลูกป้อนนะครับราคาอยู่ที่แสนสามถึงแสนห้าบาทแสนแสนห้านะครับผม
อืม ค่ะ แล้วถ้าตัวนี้ล่ะคะ ประมาณนี้
ถ้าประมาณนี้ไซส์นี้พร้อมบินแล้วอยู่ที่ประมาณแสนเจ็ดครับผม
ค่ะ ปล่อยไหมคะ
ไม่ปล่อยครับ <laughs> เอาไว้บินครับ
<laughs> ไม่ปล่อยนะคะ
เป็นบูโกมาคอนะครับ
ค่ะ
อ่าอายุนี่ก็เป็นเพศเมียนะครับ
ค่ะ
อายุหนึ่งปีหกเดือนแปดวันนะครับผมจำได้อยู่ตัวนี้
อืมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยไหมคะเนี่ย
อ่าตัวนี้ผมได้มาก็ประมาณ แปดเก้า เดือนนะครับ
แปดเก้าเดือนเชื่องไหมคะ
เชื่องครับผมก็จับเล่นได้อะไรได้ครับเป็นนกเหมือนนกยืนโชว์เลยครับก็ว่าได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
บินไหมคะ
บินไหมบินเคยบินอิสระไหมไม่เคยบินเป็นนกที่โชว์อย่างเดียวครับ
ค่ะ โชว์อย่างเดียวพูดไหมคะ
ครับผม พูดครับพูดชื่อตัวเองได้
ค่ะ
อ่า
ชื่ออะไรคะ
บางอารมณ์ก็อาจจะเรียก ผมบ้างป้อนเขาอาจจะจำได้ครับจำได้เขาชื่อต๊อกครับ
อ๋อ เขาชื่ออะไรคะนี่ ชื่อต๊อกตัวผู้
ครับตัวเมียครับ <laughs> ตัวเมียครับตัวเมียแต่ชื่อต๊อก
อะตัวเมีย <laughs> ตัวเมียชื่อต๊อก
ครับ
เรียกชื่อพี่ได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับบางเวลาที่เขาหิวเขาจะเรียกออกมาเลยครับ
ค่ะ อ๋อชัดไหมคะ
เหมือนต้องการ เหมือน
ชัดไหมหรือว่าพอแบบเอื้อนเอื้อนอ่า
เอื้อนเอื้อนครับที่เอื้อนเอื้อนเป็นนกนกโชว์ก็จะเป็นประมาณนี้
ค่ะอันนี้ก็ไม่ปล่อยเหมือนกัน
อ่าอันนี้ไม่ปล่อยครับเป็นนกโชว์ไปแล้ว
ค่ะเป็นนกโชว์ของที่ร้านนะคะอันนี้
อันนี้ก็เป็น sun conure นะครับ
ค่ะ
เป็นเพศผู้
ค่ะ
นกตัวนี้เคยบินอิสระมาแล้วหนึ่งปีเต็มๆสอนครับผม
พี่สอนเหรอคะ อ๋อพี่สอนฝึกบินแล้ว
ฝึกบินแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะอายุเท่าไหร่นะ
หนึ่งปีหกเดือนครับ
หนึ่งปีหกเดือนเพศผู้
เป็นเพศผู้ ครับผม
อ๋อ ค่ะฝึกบินได้แล้วนะคะ ราคาไงคะตัวนี้
ถ้าเป็นนกปีขึ้นไปเนี่ยราคาครับต้องมี
ค่ะ
สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน
ค่ะ
เหมือนเป็นนกพร้อมทำไปแล้วครับ
ร้านตั้งอยู่เลขที่อะไรล็อกอะไรคะนี้
อ่าถ้าตรงนี้นะครับจุดง่ายๆที่จำง่ายๆคือซอยกลาง
ค่ะ
ซอยกลางนะครับใต้โดม
ใต้โดม
ติดต้นไม้
ติดต้นไม้นะคะ
ร้านร้านต้นไม้ครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมจะมีโดมในสนามหลวงสอง
อ๋อ
ที่เดียว <laughs> อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเดินทางนะครับของ
ค่ะ ของนกเหรอคะ
นกครับชนิดนกเล็กครับ
ค่ะ
หรือว่าหมาแมวก็ใส่ได้นะครับ
ค่ะ
อ่าราคาก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยนะครับ
ค่ะเริ่มต้นที่ประมาณหกร้อยนะคะ
ครับผม หกร้อยนี่คือรวมข้างห้องห้องน้ำข้างในด้วยนะครับเขาจะมีแยกใช่ครับ
อ๋อข้างในด้วยนะคะค่ะ
ครับเขาจะมีแยกออกมาเป็นห้องน้ำครับ
ค่ะแล้วถัดมาก็นี่ค่ะนี่ก็กรงเหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้เป็นบล็อกครับพี่
อ๋อ
บล็อกครับ
ค่ะ
เป็นบล็อกขนาดกลางครับผม
ค่ะมีขนาดใหญ่ด้วย
ราคา ใช่ครับขนาดใหญ่
ราคาก็เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
อ่าถ้าเป็นกลางก็สามร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
สามร้อย ค่ะถ้าใหญ่ก็
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นห้าร้อยสามสิบบาท
ค่ะนอกนั้นก็จะมีอาหารนกด้วยใช่ไหมคะนี้
อาหารนกด้วยครับผม
ค่ะมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ่าทั้งนกโตนะคะแล้วก็เป็นลูกป้อนนะคะอันนี้
ครับผม
อาหารอะไรนี้ส่งต่างจังหวัดไหมคะหรือว่า
ส่งได้ทุกจังหวัดเหมือนกันครับเหมือนนกเลยครับ
ส่งได้เหมือนกันเหมือนนกกรงอะไรพวกนี้ก็ส่งได้นะคะ
ใช่ครับผมส่งได้หมดเลยครับ
ค่ะก็ถือว่ามาซื้อนกนะคะก็มีกรงให้ได้นะคะแล้วก็มีอาหารนะคะ
ใช่ครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ
พร้อมนะคะ คลิปนี้เราก็พาชมนกกันแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะแล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย